อ่ะเรามาคุยกับพี่หนุ่มกันต่อ
อืม
ผ่านชีวิตอะไรมาเยอะแยะสนุกสนานอยู่ในแวดวงนี้มาจนทะลุปลุกโปร่งอะเนาะต้องบอกแบบนี้
อืม
บุคคลคนไหนที่พี่หนุ่มอยากจะพูดถึง อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษ
โอ้โหแล้วขอบคุณกันมาขอบคุณกันมาตลอดแล้วเนี่ยทุกทุกตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ขอบคุณกันเยอะแยะไปหมดพี่ต้องขอบคุณโอกาสทุกโอกาสที่มาถึงเราดีกว่าเนาะขอบคุณทุกเอ่อผู้จ้างงานถ้าไม่มีผู้จ้างงานเนี่ยจะไม่มีเราหรือผู้จัดการประกวดต่างๆที่นึกถึงกันตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ยังจ้างงานกันกันอยู่เสมอก็ขอขอบคุณตรงนี้จริงๆแล้วเจ๊แหม่มพี่เนี่ยไม่ได้พูดแบบดัดจริตเลยนะชีวิตส่วนตัวพี่เนี่ยไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากพี่พี่เกิดมาก็เป็นคุณหนูแล้วคุณพ่อทำงานหนักก็เรื่องของเขา
มันเยอะมากใช่ไหม อืมอืม อืม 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 <laughs> ชอบตรงนี้แหละ คุณหนูบ้านหนูเรียกคุณหนู
บ้านหนูเนี่ยเป็นคุณหนูบ้านเราเนี่ยเป็นคุณหนูแต่พ่อทำงานหนักก็ทำไปพ่อแม่ทำงานหนักก็ทำไปฉันเป็นคุณหนูคือพ่อแม่ก็เลี้ยงแบบกึ่งคุณหนูอย่างเงี้ยก็ก็ครอบครัวไม่ได้ลำบากชีวิตไม่ได้ลำบากแล้วก็ที่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้พี่มักจะบอกทุกคนเสมอว่าที่เห็นพี่สุขสบายไปไหนสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้งเออ
คุณหนู เออ เออ ฉันเป็นคุณหนู อืมอืม อ่าอ่า ช้อปปิ้งเออก็เดินเล่น
กินข้าวร้านอะไรอย่างเงี้ยไปกินข้าวไปนัดกับเพื่อนสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้ทำเองสมบัติพ่อแม่
เขาเรียกกินบุญเก่า
กินบุญเก่า
กินบุญเก่า
สมบัติพ่อแม่ซะส่วนมากพี่ต้องขอบคุณพระเจ้าที่พี่เกิดมาในครอบครัวนี้นะคุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ย
โชคดีมากพี่หนุ่มโชคดีมาก
ขอบคุณมากที่ดูแลลูกมาเป็นอย่างดีเนาะเราก็พยายามตอบแทนด้วยการเรียนหนังสือให้จบตามขั้นตอนแล้วก็พี่ไม่ได้เรียนหนังสือให้จบตามขั้นตอนแล้วก็พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เป็นเด็กเหลวไหล
อืม อ่า
ไม่ได้เป็นเด็กเหลวไหลพี่ไม่ได้
พูดง่ายๆเราเป็นคนดีแหละ
เป็นคนดีอาจจะมีแบบขโมยเงินพ่อแม่นิดหน่อยตอนสาวๆเนาะตอนที่เราต้องออกไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออหนูก็หนูก็เป็น
เด็กมันจะไปทำเด็กเนาะมันจะไปมันจะเอาเงินตรงไหนไปเที่ยวอ่ะ
เออเด็ก หนูหนูโอ้หนูก็ต้องมีแบบไปมิดในกระเป๋ากางเกงพ่อกับกางเกงแม่เออ
เอ อไปเที่ยวสมัยก่อนเราไปเที่ยวไหนไกลสุดเราไปเที่ยวเกาะเสม็ดไกลสุด
เออใช่
แล้วอยู่เป็นเดือนอยู่ยังไงเป็นเดือนเงินจะเอาไงขายทองไง <laughs> สมบัติพ่อแม่อยู่ไปเดือน
สมบัติพ่อ พ่อถามบอกไปไหนอ้าวทองไปไหนอ่ะ
พ่อถามอะไรล่ะ
อ่ะ
ติดต่อก็ไม่ได้เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ไม่มีแล้วไม่ได้มีมือถือนะไม่มีเพจเจอร์ไม่มีอะไรเลยนะแล้วไปกับเพื่อนไปอยู่เป็นเดือนน่ะ
เออ เออเออ เออเออ อืม
กลับมาอีกทีนึงพ่อก็แบบกุมขมับว่าเออคือนั่นแย่ที่สุดเท่าที่รุ่นเราจะทำได้แล้วเนาะ
อืมอืม
นั่นคือแย่มากแล้วอ่ะก็ก็มีแค่นี้แล้วขอบคุณว่าเราเองก็ขอบคุณตัวเองที่ไม่ได้ทำตัวเหลวไหลตั้งแต่เด็กก็คือพี่เป็นคนไม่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 ดื่มเหล้าเนาะไม่สูบบุหรี่ไม่ดังนั้นเนี่ยพี่จะห่างไกลจากเรื่องพวกนี้
อ่า อืม
เวลาไปเที่ยวกันกับเพื่อนเนี่ยแกล้งเมาได้
อ่า
จะมีช่วงที่อายุน้อยๆอาจจะหัดหัดดื่มเหล้าหัดสูบบุหรี่แต่ว่าใจมันไม่ได้
ลองแล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่ใจมันไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยใจมันไม่ไปก็ก็ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เออมันไม่ไป อืมอืม
ดังนั้นก็เลยก็เลยค่อนข้างจะมีชีวิตแบบ สบาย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 แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกนอกเส้นทางของของของลูกที่ดีที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลพ่อแม่พอสมควรดูแลครอบครัวพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
สบายสบาย เออเออ อืม อืมอืม
แล้วก็เวลาที่เหลือก็คือทำงานที่เป็นเกี่ยวเนื่องกับการประกวดนางงามบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยอย่างที่บอกว่าชีวิตพี่เนี่ยสบายเพราะว่ากินบุญเก่าครอบครัว
อืม เพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้เราก็ยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขของพี่หนุ่มไปเหมือนเดิม
สบายมากด้วยสบายมาก
สบายมากไม่ต้องมานั่งรับรู้อะไรมากมาย
พี่เคยพูดเล่นๆนะกับเพื่อนด้วยความด้วยความพูดไปด้วยความปากพล่อยด้วยความดัดจริตของตัวเองว่าด้วยความปากพล่อยด้วยความปากพล่อยด้วยความที่ไม่ได้นึกถึงใจคนอื่น
อืม อืม อืม
บางครั้งเนี่ยอายุมันไม่ได้เป็นเกณฑ์วัดว่าเราจะเป็นคนปากดีปากเสียเนาะปากสุนัขได้ทุกอายุเหมือนกันอย่างเช่นพี่อย่างเงี้ยพี่ก็พูดไปว่า
<laughs> แกแกล้งตัวเองก็ได้
โควิด โควิดอีกสิบปีฉันก็ไม่เดือดร้อนไม่ได้นึกถึงคนอื่นที่เขาเดือดร้อนไงเราไปนึกถึงแต่ตัวเองว่าเราไม่เดือดร้อนแต่ในความหมายของพี่คือเอ่อด้วยความที่พี่ไม่ได้เป็นคนฟุ่มเฟือย
อืม ครับ
พี่รู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักเก็บอะไรเงี้ยพี่ถึงไม่ได้เดือดร้อนแต่พี่ไม่ได้นึกถึงใจคนอื่นที่เขาเดือดร้อนขอโทษตรงนี้ถ้าถ้าถ้าพี่พูดไปแล้วคนที่ได้ยินไม่สบายใจแบบนี้แต่จริงๆพี่พูดกับวงเพื่อนฝูงนะ
อืม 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 ครับ
ไม่ได้พูดออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แสดงออกถึงความเป็นคนใจไม่ค่อยงามสำหรับพี่เท่าไหร่เหมือนกันนะตอนนั้นแต่ในความหมายของพี่คือแบบนี้
แต่แต่เราไม่ได้ไปทำร้ายใครเปล่าพี่เออ
ไม่ได้ทำไรเออแต่ในความหมายคือหมายความว่าพี่ไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าพ่อแม่พี่พี่เหลือไว้ให้พี่เยอะพ่อแม่พี่ยังมีชีวิตอยู่นะทั้งคู่
อืม อืมอืม
ก็ดูแลลูกดีแทนที่เราจะดูพี่ดูแลในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะแต่เรื่องอื่นๆพ่อแม่
อืม อืม
support หมด
อืมอืม
อืม ทุกวันนี้ที่มีรายได้อยู่เนี่ยจากการเป็น landlord คือพี่มีมีธุรกิจ ให้เช่าสถานที่จะเป็นบ้านจะเป็นที่อยู่อาศัย
อ่า อ่าอ่า
จะเป็นร้านค้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเยอะ
อืม
หลายที่เพราะว่าเป็นสมบัติพ่อแม่และพี่ดูแลต่อ
อ่าก็ก็ก็คือเหมือนว่าเราก็ยังต้องทำงานต่อแต่ก็ทำงานภายในครอบครัวของเรานี่แหละเราก็เลยมีชีวิตที่อ่ะไม่ได้ลำบาก
อ่า ต้องทำงานต่อ ภายในครอบครัวอย่างเงี้ยฮะ อ่าไม่ลำบากแล้วก็ไม่ขโมยของพ่อไปขายด้วยยังไม่ขาย <laughs> นอกจากทองเส้นนั้นที่ไปอยู่เสม็ดเป็นเดือนเงี้ยพี่ก็เลยค่อนข้างชีวิตสบายดังนั้นเนี่ยงานวงการนางงามของพี่เนี่ยก็เป็นงานเพื่อความสุขเป็นงานเพื่อความสนุก
ไม่ไม่มีนอกจากไอ้ไอ้ทองเส้นนั้นแล้ว อืม
พี่ไปทำงานเป็นคณะกรรมการการประกวดงานเด็กเนี่ย ก็ต้องขอบคุณอีกหลายคนนะขอบคุณผู้จ้างที่จ้างพี่เป็นประจำอย่างเช่นครูตั้ม
อืม
ทีคอเซตคุณบอย พี่บอย พี่บอลไม่ใช่บอยพี่บอลพี่บอลคลับโมเดลครูจอยโคราชหรือว่าท่านอื่นๆที่จ้างกันเป็นประจำเนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณมากที่นึกถึงพี่เป็นชื่อแรกๆเสมอ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ยังมีผู้จ้างท่านอื่นๆที่ที่อยู่ในแวดวงการประกวดนางงามตอนนี้เลยไปถึงแม้กระทั่งคุณฟาอิสจาก มาเลเซียที่ซึ่งจ้างพี่เป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นผู้จัดร่วมพี่ก็ช่วยรับจ้างจัดการประกวดนางงามของคุณฟาอิสมิสเตอร์ฟาอิสเนี่ยหลายๆเวทีในประเทศไทย
อืม อืม
เช่น I am Model Search หรือว่า มิสเตอร์ Cosmopolitan พี่ก็ไปช่วยทำอะไรเงี้ย
เออวันหลัง เชิญน้องบ้างก็ได้นะ
ยินดีมากเลยค่ะ
อยากอยากไปดูของสวยๆงามๆ
ไปกัน
ไปดูหล่อๆอะไรชอบอยากดู
โอ้ย Missus International อะไรเงี้ยพี่ก็ทำอะไรเงี้ยฮะแต่นางงามของพี่เนี่ยในยุคปัจจุบันอย่างที่เจ๊แหม่มถามพี่เนี่ยว่าพี่เบื่อแล้วเรื่องวงการประกวดนางงามเพราะว่าพี่พี่รู้
อยากดูอยากดูโอ้
รู้แจ้งแทงตลอดแล้วว่าเห็นหมดแล้วว่า
อืมอืม
หนึ่งถึงสิบ
process มันยังไง
process มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วงการนางงามไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรใหม่ที่จะทำให้พี่ติดตาติดตาตรึงใจ
อืม
อีกต่อไปแล้วดังนั้นพี่ก็ดูนางงามเป็นเป็นเป็นวาระที่จะต้องดูอะไรที่พี่คิดว่าไม่มีความจำเป็นสำหรับพี่พี่ก็ไม่ได้ดูโดยเฉพาะเวทีที่พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรพี่ไม่ดูเลย
อืม อืมอืมอืม
เวทีไหนก็แล้วแต่
นี่คือนิสัยส่วนตัวด้วย
นิสัยส่วนตัวด้วยจะสูงสุดจนถึงล่างสุดเวทีไหนก็แล้วแต่
อ่า อ่าไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งทำเป็นไม่เห็นแต่จริงๆไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูเลย
<coughs> no ไม่ได้ดูเลยไม่ได้สนใจจะดูเลย
อืมอืม
แต่ก็ยังมีบางคนถามพี่นะถามว่าเอออันนี้บอกขอโทษนะไม่ได้ติดตามเลยไม่ได้ดู
อืมอืม
อืมเดี๋ยวนี้ ข้อมูลข่าวสารหาง่ายลองไปดูในอินเทอร์เน็ตเนาะอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมเนี่ยพอนั่งคุยกับพี่หนุ่มมาก็จะเห็นแล้วว่า ตั้งแต่ต้นเลยนะเล่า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 มาชีวิตรู้แล้วไม่ดูคือไม่ดู
ไม่ดูคือไม่ดู
เพราะว่าถ้าคนไม่รู้จักพี่หนุ่มเลยก็จะบอกว่า
ฮะ
ไม่มีทางฉันไม่เชื่อหรอกเป็นกูรูนางงามอย่างนี้ไม่ดูนางงามได้ยังไงวะแล้วเอาที่ไหนมาพูด
ไม่ดูเลย
ดูเฉพาะที่อยากดู
ดูเฉพาะที่อยากดู
ใช่คำตอบมันคือตรงนี้
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็ ล่าสุดพี่สนุกกับอะไรพี่สนุกกับการทำคอนเทนต์ใน TikTok
อ่า
จริงๆไม่ใช่งานพี่อย่างที่เราคุยกันเราคุยกันหลังกล้องเนาะ
อ่าอ่า มี TikTok ของตัวเองนะจ๊ะ
โอ้ว่าอยู่ๆทำทำไมจริงๆ TikTok เนี่ยพี่เริ่มมีมานานแล้วตอนที่เขามีกันแต่ว่าพี่ไม่ได้ลงอะไรเพราะพี่ทำไม่เป็นเล่นไม่เล่นไม่เป็น
<laughs> ต้องลุกขึ้นมาเล่น
เล่นเออต้องรู้ไหมแล้วชีวิตพี่เนี่ย
ใครใครใครมาเรียกให้เล่น
ชีวิตพี่เนี่ยอยู่กับ Facebook ซึ่ง Facebook ก็มีแต่เพื่อนนักเรียนคนแก่อะไรเงี้ยนะคนสวสวอย่าไปเรียกเขาคนแก่ไม่ได้เดี๋ยวนางฮาโลวีน
เออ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  เออ
อะไรเงี้ยก็เป็นสวบ้าง ไอ จี ก็มีก็เล่นไม่เป็น
ไอจีก็ไม่เล่นเหรอ
ก็เล่นแต่ว่ามันก็ไม่ถนัดไม่รู้เล่นยังไง
ก็ไม่ได้ไม่ได้ส่องตลอดเวลาไม่ได้เออเออ
ไม่ได้เออมาอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโบราณเนาะ
อืมอืม แต่กระโดดมาเลยจ้ามาเล่น TikTok เลยจ้าต่อต่อเลยจ้าต่อต่อเลยจ้า
TikTok มีนะแต่ว่าเล่นไม่ หลานหลานที่อยู่ที่บ้านนี่แหละหลานที่อยู่ที่บ้านเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเรื่องมันมาจากอะไรรู้ไหม
เออเออ อืม
เขาเป็น content creator อยู่แล้วแต่เขาทำเป็นสายเกมโมเดลอะเป็นโมเดลไอ้ไอ้ที่ต่อต่อซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่โมเดลอะแล้วก็เล่นให้เด็กดูแบบนั้นน่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่า
ก็คน follow เขาเป็นล้านเหมือนกันนะ
เหรอ
ถือว่าเป็นคนเขาก็อาชีพเขาอะเนาะ
อ่าแล้วเขาก็คิดคอนเทนต์ให้พี่
เขามาปรึกษาวันนั้นเขาต้องทำงานให้ลูกค้า
อ่า
ทำไอ้หนังเรื่องนี้เจ๊แหม่มนะไอ้ไอ้หนังในในในแพลตฟอร์มอันนึงที่เป็น คุณหมอแล้วก็เป็นคุณหมอยุคโบราณน่ะคุณหมอตอบปัญหาทางเพศน่ะที่พี่พี่อันนี้เล่นน่ะ
อ๋อพี่เต๋อเล่นเออพี่เต๋อเล่นเออเออเออยุคเจ็ดศูนย์อ่ะเออเออเอออ๋ออ๋อ
พี่เต๋อเล่น เออเขาต้องทำ เออเขาต้องทำอันเนี้ยแล้วก็มาถามว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยังไง
เออเออ
พี่ก็เลยนั่งวันนั้นพี่ก็นั่งทำงานเล่นๆของพี่อยู่ทำทำเอกสารอะไรพี่เขาก็ลงมานั่งคุยว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยังไงดูยัง
อืมอืมอืม
เขาก็รู้ว่าเราชอบดูหนังนะบอกดูแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของหมอข้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นชีวิตของหมอนพพรไง
เออเออ
เขาก็เออหมอนพพรอะไรอ้าวหมอนพพรก็นี่ไงที่เขาตอบ
หมอนกเขา
ไม่ใช่หมอนพพรกับหมอนกเขาคนละคน
คนละคน <laughs> ทางเพศ
หมอนพพรคือหมอที่ตอบปัญหาทางเพศใน ในเสพสมบ่มีสม
อ่าใช่ใช่
เออในไทยรัฐสมัยก่อนอยู่ไทยรัฐแล้วก็มาอยู่คู่สร้างคู่สม
อ่า อ่า
แล้วต่อมาก็ไปอยู่ในภาพยนตร์บันเทิงอะไรใดๆ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็อธิบายว่าก็สมัยก่อนมันไม่มีเรื่องทางเพศมันเป็นเรื่องใต้โต๊ะ
เออ
ทุกคนก็ไปพูดกันใต้โต๊ะเขาไม่พูดกันจะมาพูดกันเหรอเรื่องจิ๋มเรื่องจูเรื่องอะไรเขาก็ไม่พูดกันถูกปะล่ะสมัยก่อนโอ้ยช้ำเออมีมีปัญหาคือคนที่มีปัญหาทางเพศเขาก็ไม่กล้าพูดเขาก็ต้องเขียนจดหมายมาปรึกษาหมอนพพร
เขาไม่พูดกัน เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โอ้ย เออช้ำ อืม อืมอืม
เขาก็เลยดังเพราะเขามีเจ้าเดียว
อ๋อใช่
เจ้าเดียวในประเทศไทยมีเขาก่อน
ใช่
พี่ก็เลยนั่งคุยกับเขาต่อว่าอ้าว ไม่ใช่แค่นี้นะแก สมัยก่อนถ้าเธอมีปัญหาความรักสมัยนี้เธอเปิดไปช่องไหนเขาก็มีคนตอบปัญหาความรักเธอเต็มไปหมดเลยเธอจะดู
เออ
เจ๊นั่นหรือพี่นี่ก็แล้วแต่ใครๆก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเธอจะดูกี่คนก็ได้เขาพูดให้เธอฟังทั้งพอดแคสต์ทั้งรุ่นทั้งนี่ให้เธอฟังเต็มไปหมดสมัยก่อนถ้าเธอมีปัญหาทางความรักเธอ
เออเออเออ ใช่ ใช่ พี่อ้อยพี่ชอตพี่อ้อยพี่ชอตศาลาคนเศร้า
ทำยังไง ไม่ใช่ก่อนหน้านั้น ใครอ่ะศิลานีไง
ศิลานีเออใช่ศิลานีเออ
ศิลานีต้องมาจากศิลานีก่อนศิลานีสีน้ำ
เออ เออเออ
ธิดา
โอ้
ถ้ายุคก่อนเป็นธิดาเป็นสีน้ำศิลานีใช่ไหมแล้วมันก็ไปอยู่ในศาลาคนเศร้าถูกแล้วถูกปะล่ะแล้วเขาก็นั่งมองตาเปล่าแล้วศิลานีเป็นใครศิลานีก็คือถนอมอัครเสรณีพี่ชายคุณพิสารตบจูบไง
ใช่ใช่ เออเออเออ อ๋อเหรอ
เขาเป็นผู้ชายแต่เขาชื่อศิลานี
อ๋อเหรอ
เออ
ตายไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
อ่ะแล้วก็ที่เราเมาส์กันไงคะบางคนเขาก็ไม่ได้อยากปรึกษาปัญหาความรักเจ๊แหม่ม
ถูก
หนูอยู่โรงเรียนเอ่อเรียนห้องเดียวกับกอเราทำเอ่อเราทำหนูสมมุติว่าหนูชื่ออ้อยหนูชื่อกอเอ่อหนูทำรายงานกลุ่มเดียวกับกอแล้วมองสบตากันแล้วเขาก็ชอบหนูหนูก็ชอบเขาแต่ในขณะเดียวกันหนูเป็นดรัมเมเยอร์แต่ขอเนี่ยเขาเป็น
เออ เออเออ
อะไรอะวงโยธวาทิตมาสบตากันขอก็ชอบหนูอีกในขณะเดียวกันขึ้นรถสองแถวไปกับคอหนูกำลังจะตกจากรถสองแถวคอมาผลักหนูเอาไว้คอก็เกิดรักหนูอีกหนูจะเลือกใครดีคะระหว่างกอขอคอ อีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่มันจะอวดเราใช่ไหม
เออมันต้องการอวดว่ากูสวยมาก
หรือไม่อีกเออ
ว่ากูสวย
เออหรือไม่อีกทีเนี่ยมโนเหมือนเรา
เออ คิดคอนเทนต์เก่งคิดคอนเทนต์เก่งโอ้มันมีคอนเทนต์มันอ่ะ
คิดคอนเทนต์ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไง มันก็ไปอยู่ในศาลาคนเศร้านี่มันสนุกจะตายอ่านใช่ไหม
เออเออ เออใช่ใช่อ่านสมัยเด็กๆอ่าน
ก็เล่าให้หลานฟังแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็น แอล จี บี ที คิว อย่างฉันน่ะ
เออ
ไปคุยกับใครอ่ะเกิดมีปัญหาอย่างเงี้ยเขาก็คุยกับโกปากน้ำไง
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
อ้าว
ลืมไปแล้วโกปากน้ำ
เจ๊แหม่มก็ต้องซื้อหนังสือแปลกหนังสือฉงน
โกปากน้ำพี่ ถ้าไม่เจอพี่นี่ชื่อนี้หายไปจากชีวิตแล้วนะ
ใช่ปะล่ะ
เออเออ
อ้าวเขามีโกปากน้ำไงก็ต้องไปปรึกษาโกปากน้ำ
เออ เออเออใช่ใช่
เออชอบผู้ชายด้วยกันทำยังไงบางเรื่องที่เป็นปัญหาทางเพศเนี่ยเขาก็ปรึกษาหมอนพพรก็มีแต่มันจะลักลั่น
อืมอืม
พอมีโกปากน้ำมาช่วยชีวิตก็เราก็ปรึกษาโกปากน้ำอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
มีอีกต่อมามีอะไร เป็นนักศึกษาจะไปลงไป ศิลานีมันก็จะเป็นอีกแคตตากรีหนึ่งนะชอบมีสาวโรงงานนั่นนี่เนาะแต่พอเป็นนักศึกษา
เออ สุภักษรเหรอ
เออหนังสือบงกฎไง
โอ๊ย ตายแล้วถูกด้วย
หนังสือบงกฎ เราก็ไปปรึกษาพี่สุภักษรเขาไงใช่ปะล่ะ
เออสุภักษรใช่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 
เป็นหนังสือบงกฎก่อนแล้วต่อมาก็เป็นหนังสืออันนี้ไง อะไรเรื่องรักนักศึกษาออกมาไงแล้วตอนหลังถึงได้มีนิยายเรื่องรักนักศึกษานักศึกษาที่มาเป็นซีรีส์วายสมัยนี้วิศวะรักกับ
เออเออใช่ใช่
เอ่อวิศวะรักกับเอ่ออะไรดีอะ คณะอะไรอะบัญชีอย่างนี้โอ้ย
คือเออเออ
มหาลัยเชียงใหม่มารักกับจุฬาโอ้มันก็อยู่ในเรื่องรักนักศึกษา
เออเออ
ยุคเรามันผ่านมาหมดแล้วดังนั้นไอ้ที่หลานมาถามว่ามันเป็นใครพี่ก็เลยเล่าให้มันฟังมันก็เลยบอกว่า นี่ อย่างเงี้ยต้องทำ เรื่องออกมาพูดแล้วเพราะว่าความจำดีมากเลยบอกนี่ฉันแก่อย่างเดียวนะแต่ความจำฉันยังได้
ใช่ใช่ เออเออ
เออเขาก็เลยชวนมาทำแล้วก็พอนั่งคุยบอกว่าแต่ว่าเรื่องนางงามฉันจะไม่เขาบอกว่าไปคิดคอนเทนต์มาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีคนชวนไปนั่งทำไอ้รายการอย่างเงี้ยในในในช่องต่างๆเนี่ยหลายคนแต่พี่เลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าพี่ไม่ได้รู้สึกว่าพี่จะต้องนั่งคุยให้ใครฟัง
อืมอืม อ่า อ่าอันนี้เป็นหลานเราเราก็รู้สึกว่ามันอยากทำ
เป็นหลานเราเลยก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาอยากทำแต่ไปคิดคอนเทนต์มานะแต่ว่าถ้าให้ฉันมานั่งเล่าว่าเออสองสี่เจ็ดเจ็ดถึงสองสี่เก้าเจ็ดเป็นการประกวดนางสาวสยามรุ่นกูเบื่อมากไม่พูดแล้วนะ
เออเออเออ ไม่เอาละเออเข้าใจละ
อย่างเงี้ยมัน
ไม่น่าคอนเทนต์ก็เลยออกมาสนุก
คอนเทนต์เลยเป็นคอนเทนต์แบบเด็กทำ
เออน่ารักน่ารัก
เป็นเด็กทำแล้วก็ไม่เกินหนึ่งนาทีเราก็ไม่เหนื่อย
เออ
อย่างเงี้ยแต่คอนเทนต์ที่พี่ชอบมากคือเรื่องที่พี่สนใจและเรื่องที่พี่มีความสุขกับปัจจุบันคือ
เออ อืมอืม
พี่เป็นแฟนคลับ บี แอล Series
อืมซีรีส์วาย
สุดๆขั้นสุด
อืมอืมอืม
ขั้นสุดตอนนี้ใครจะคุยกับพี่คุยเรื่อง บี แอล Series สนุกกว่า
เออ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 
อย่างเงี้ยพี่ชอบมากดังนั้นคอนเทนต์ใน TikTok ของพี่เนี่ยจะสลับกัน
อืม
ในระหว่างซีรีส์วายกับ กับเอ่อนางงามแต่พี่เรียกว่า
อ่า
บี แอล Series ดีกว่านะพอซีรีส์วายมันจะ มันจะไม่เหมือนอะไรอ่ะมันอันนี้พี่คิดไปเองนะพี่เข้าใจไปเองว่าพอมันเป็นเรื่องเรื่อง วายก็โอเคซีรีส์วายแต่บางคนมันจะเป็นเหมือนบางคนไปตีความเป็นเรื่องเก้งกวางเรื่องอะไรเงี้ยพอมันเป็นเรื่องเก้งกวางปั๊บพี่จะไปนึกถึงหนัง
อืมอืม
เอ วี ญี่ปุ่นที่เจ๊แหม่มชอบดู
อ๋อ <laughs> ไม่ดูแล้วเอาแผ่นทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> เมื่อก่อนเก็บไว้เต็มบ้านเลย <laughs>
อืม เดี๋ยวนี้กดดู
เดี๋ยวนี้กดนิดเดียวเข้าทวิตเตอร์เห็นหมดเลย
มาแล้วเออ
<laughs> ไม่มี
เงี้ย
อ่ะก็เลยไปทำคอนเทนต์ตรงนี้
ก็เลยไปทำคอนเทนต์ตรงนี้
แล้วสำหรับคนที่จะไปดูคอนเทนต์พี่หนุ่มก็เข้าไปต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
พี่หนุ่มเล่าต่อ
พี่หนุ่มเล่าต่ออ่าเดี๋ยวมันก็เจอเอง
พี่หนุ่มเล่าต่อ มันก็เจอเองก็จะเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกแบบเด็กๆอ่าก็ก็บางคนตามก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากเพราะพี่เพิ่งทำได้สองเดือนเองนะ
คนตามเยอะมากนะฮะคนตามเยอะมากอืม อ่าอ่า
สองเดือนเอง
แต่บางบางคลิปบางบางตอนบาง
เอ่อ บางคลิปบางตอน
อี พี นี่ โดดไปเป็นล้านก็มี
เยอะเยอะสุดคือแสนเออล้านสี่
ว้าว
ล้านสี่แต่เป็นเรื่องซีรีส์วายนะซึ่งพี่สนุกอ่าก็ก็
อืม แต่สนุกนะสนุกนะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ลองเปิดดูแล้วเออสนุกดี
ฮะ
ดูเป็นแบบวิธีการเล่าวิธีการเล่ามันจะเป็นพี่หนุ่มแต่วิธีการดำเนินเรื่องอาจจะเป็น process ภาพเป็นเด็ก
มันเป็นเด็ก เป็นเด็ก
ซึ่งเรารู้เลยว่าเนี่ยเด็กสมัยนี้ เขาทำแบบนี้
อืมทำแบบนี้
แล้วทำง่ายไวและสนุก
สนุกฮะ
สนุกมากอ่ะฝากไปติดตามแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะขอบคุณมากๆจริงๆมีอะไรในในชีวิตที่เล่าแล้วสนุกเยอะมาก
ฝากชมด้วยค่ะ อ่า ฮะ ก็
เดี๋ยว
มันแก่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะกลับมาคุยเรื่องซีรีส์วายก็ได้
ได้ค่ะพี่คิดว่าอีกนานกว่าพี่จะเบื่อ <laughs> ดูทุกวันดูทุกคืนเลยอ่ะกลางคืนพี่แบบคือหลังสามทุ่มแล้วพี่ไม่อยากรับโทรศัพท์ใครเลยอ่ะอืม
จริงว่า เออเออเออเข้าใจเข้าใจเวลาเราชอบอะไรเราก็จะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่พี่ก็จะมีเม็ดฟักทองอ่างหนึ่ง
<laughs> ดังนี้
กิน เม็ดฟักทองหนึ่งอ่างแล้วก็เปิดซีรีส์วายแล้วมันสิบสองตอนนะโดยบางมันเป็นแปดตอนสิบตอนสิบสองตอนเอา
อืมอืมจบเร็วดี
เออสิบสองตอนถึงสิบหกบางบางเรื่องเป็นสิบหกตอนพี่ก็จะใช้เวลาดูประมาณสองคืนหรือสามคืนจบแล้วนะเพราะพี่ดูคืนละสี่ตอน
แล้วไงดูวนๆกลับไป
ไม่วนเพราะมันมีเยอะเท่าจะให้เราดูบางทีเรื่องที่ไม่สนุกก็ต้องพยายามทู่ซีทนดูไปเพราะเราอยากดูเนาะ
เหรอ เออเออเออเลิศ
แล้วก็เอ่อไม่ดูเรื่องที่ยังฉายไม่จบ
อืมอืม
คือต้องรอให้แพร่ภาพทางทีวีจบก่อนเพราะ
จบก่อนแล้วดูทีเดียว
ใช่พี่ชอบดูรวดเดียว
ไม่นั้นอารมณ์ค้างอีก
โอ้ไม่ได้แล้วไปพลาดดูเรื่องหนึ่ง Forever You อ่ะ
เออ
ไปพลาดดูดูไปอ๋อดูจบไปแปดตอนอ้าวแปดตอนแล้วหยุดแล้วก็ต้องรออาทิตย์ละตอนเหรอเนี่ยอีกตั้งอีกตั้งครึ่งหนึ่งเพราะมันสิบ
มันจะมีความแบบว้าอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย ใช่เราก็อยากดูบาสสุรเดชแล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่รู้แต่เราก็เรียกว่าบาสสุรเดชอยากดู
เออ อ่ะเห็นไหมตอนนี้ความสนใจมันเปลี่ยนละเห็นไหมมันเปลี่ยนใครจะไปรู้เดี๋ยวปีหน้า
มูดสวิงมากเลยเนาะ
ถูกถูกจากนางงามเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งแล้วว่าวันนี้พี่หนุ่มไม่ใช่เป็นแต่กูรูนางงามนะจ๊ะ
ค่ะ
ซีรีส์วายมาคุยกับฉันนี่จ้ะ
เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยพี่จะมีเพื่อน
ไปเล่นป่ะ
ไม่ใช่เพื่อนจากมาเลเซีย
เออ
คนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะแคส มิสแคสจากมาเลเซียจะมาขอ collab กับพี่ใน TikTok เรื่อง บี แอล Series
ลด
พอเพื่อนเขารู้อีกคนหนึ่งขอด้วยอีกคนละตอนบอกได้
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
มีคนมา collab กับพี่แล้ว
แต่นางงามก็ยังชอบอยู่
นางงามก็นางงามก็ดูดูเพื่อความสนุกสนานดูอย่างมีความสุข
ดูเพื่อความสนุกสนาน ได้
แล้วก็พี่ก็จริงๆยังต้องขอบคุณอีกหลายคนนะยังขอบคุณอีกหลายกองประกวดซึ่งบางกองประกวดนี้พี่ได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยมีโอกาสไปร่วมงานในฐานะคณะกรรมการเลยอย่างเช่น
อืม
งานสะพานข้ามแม่น้ำแควธิดาปลาท
อ่าอ่า
ู ธิดาเกษตรกำแพงแสนเราได้ยินชื่อพวกนี้เวทีที่เป็นตำนานเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็อย่างในปีนี้ก็เชิญพี่ไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เชิญพี่ไปมีเวทีแรกที่พี่ไปในหลายๆในในในหลายๆเวทีเป็นครั้งแรกก็
ฮะ อืมอืม อืม อืม
ขอขอบคุณมากๆมาในโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ สนุกมากๆวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากก่อนไปเห็นบอกมีใครฝากคำถามอะไรมา
ยินดีค่ะ อ๋อมีคนฝากคำถามมา
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมนาง
<laughs> เออ มีมีคนใกล้ชิดพี่หนุ่มฝากคำถามมา
จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่มีคนรู้นะไม่มีคนรู้ว่าพี่อ่ะมีคู่ชีวิตแล้วนะเจ๊แหม่ม
จริงเหรอ
พี่มีคู่ชีวิตนะ
ใช่ใช่แต่เราไม่กล้าพูดไง
พูดได้จริงๆพี่ไม่เคยบอกกับใครเลย
ก็คู่ชีวิตพี่หนุ่มนี่แหละสนิทกับเรามาก <laughs> ฝากคำถามมาพี่กบเล่าได้พี่กบฝากคำถามพี่กบนี่เป็นคนตัดผมหนูตั้งแต่ผมหนูบางๆนะตอนนี้ผมสยาย
ฮ่าฮ่า ก็ยังดูแลกันอยู่เนาะ
ก็ยังดูแลกันอยู่อะไรเงี้ยฝากคำถามอันนี้มา
ฮ่าก็ พี่ออกเรือนเร็วพี่ออกเรือนตั้งแต่ปีสามสี่ สองห้าสามสี่อยู่กันมาก็สามสิบกว่าปีเนาะ
เหรอแล้วนี่เขาฝากคำถามมาให้หนูอ่าน
ฝากคำถามให้เจ๊แหม่มให้เจ๊แหม่มอ่านพี่ไม่รู้อะไรพี่ไม่ได้เปิดนะ
อ่าอ่าโอเค ตายแล้ว
เขียนตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่านเลยนะนี่ไม่ไม่รู้มาก่อนสวัสดีครับคุณเจ๊แหม่มดีเจวินัยสุขแสวงจากผม เอฟ ซี นะครับนี่นะครับว่าฝากคุณหนุ่มให้ถามคุณเจ๊แหม่มครับว่า ถ้าให้เจ๊แหม่มเลือกเลี้ยงสัตว์ เลือก เลือกเลี้ยงสัตว์ พี่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลื้อยเหรอ
เลื้อย
อะไรอ่ะ
สัตว์
สัตว์เลี้ยง
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน่ารักสองชนิดนี้จะเลือกเลี้ยงอะไรแล้ววะ
อ๋อ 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 โอเค
โอเค
ระหว่างเลือกสัตว์เลี้ยงระหว่างระหว่างน้องลิงกัง กับน้องหมาใน
ลิงกังกับอะไรนะ
หมาใน
ลิงกังกับหมาใน
หมาใน
กับหมาใน เลี้ยงอะไรครับต้องมี hidden agenda
เขาไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงทั้งสองอันอีพี่กบ เลี่ยมาก พี่กบเลี่ยมาก นิสัยไม่ดีพี่รู้ไหมมันคืออะไร
ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้กระซิบ
ลิงกัง
เสียงไม่เข้าไมค์เนาะไม่น่าค่ะ อีพี่กบเลว ลิงกังกับหมาในไม่เลี้ยงค่ะ
ฉันว่าเราต้องมี hidden agenda สองคนนี้
ก็ตกใจนึกว่าอะไรวะเลี้ยงอะไรวะนึกว่าเป็นคำถามจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ว่ะพี่หนุ่มไม่ไม่เลี้ยงค่ะอันนี้หมายถึงคนโตลิงกังหมายถึงคนโตอ่า
อ่าโอเค
หมาในหมายถึงคนเล็ก
หมาใน โอเค
อ่าซึ่งพี่กบอ่ะเขาไม่ค่อยชอบสัตว์สองอย่างนี้เขาก็เลยถามว่าหนูชอบด้วยไหมหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ชอบทั้งลิงกังและหมาใน
อื ม โอ้ยตายแล้วนี่ personal มากนะรายการนี้ personal สุดๆยินดีมากเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว personal มาก นะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะครับนะแล้วมีโอกาสเราได้มาคุยกันอีก
เมาส์กันอีกค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับพี่หนุ่มขอบคุณครับ <laughs> วันนี้คุยกับพี่หนุ่มสนุกมากแล้วก็เรานั่งกันที่สถานที่สวยๆนี่ต้องขอบคุณด้วยสำหรับโรงแรมแห่งนี้
หาโรงแรมไอราสุขุมวิทสิบเอ็ด
ใช่เมื่อกี้น้องซึ่งเป็นอ่า
อ่า มาคอมมาดู marketing น้องเนมก็ดูแลเราเป็นอย่างดีเนาะ
อ่ามาคอมมาดูแลนะครับ บอก บอกพี่เจแหม่มต้องมากินติ่มซำที่นี่เลิศมาก
ใช่ติ่มซำที่นี่อร่อย
นี่เรากินน้ำตะไคร้เมื่อกี้อยากกินเยอะอร่อย
นี่ไง
โอ้ อย่าลืมแวะมาอยู่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
กลางเมืองเลยชื่อโรงแรมว่า
กลางเมืองเลย ไอราโฮเทล
ไอราขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยขอบคุณพี่หนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ